สืบเนื่องมาจากกรณีที่นักศึกษาหนุ่มชาวเกาหลีใต้ค่ะวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ได้เดินทางไปพักผ่อนช่วงปิดเทอมฤดูร้อนที่ประเทศกัมพูชา และต่อมาทางด้านของครอบครัวก็ได้รับสายว่ามีคนเรียกค่าไถ่ ห้าสิบ ล้านวอนหรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งต่อมาก็พบว่ากลายเป็นศพใกล้กับภูเขาโบกอ จังหวัดกำปอด โดยแพทย์ที่ชันสูตรเปิดเผยว่าเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลัน หลังถูกทรมานอย่างหนัก ซึ่งทำให้รัฐบาลของเกาหลีใต้เรียกตัวเอกอัครราชทูตกัมพูชามาประท้วงอย่างเป็นทางการ พร้อมกับกดดันให้เร่งสอบสวนเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์ หลอกแรงงานที่ระบาดทั่วเขมร ล่าสุดทางด้านของเพจคัดข่าวก็เปิดเผยถึงความคืบหน้า ซึ่งทางเกาหลีใต้ได้ยกระดับคำเตือนการเดินทางเป็นการหลีกเลี่ยงเด็ดขาดสำหรับพนมเปญ พร้อมทั้งทำแผนผังโซนสีแดง โดยมีรายละเอียดบอกว่าเกาหลีใต้ออกแผนที่เสี่ยงค้ามนุษย์ของกัมพูชา หลังนักศึกษาถูกทรมานตายในค่ายสแกม กรณีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีถูกหลอกไปทำงานออนไลน์ในกัมพูชา ก่อนถูกทรมานจนเสียชีวิตในค่ายสแกม กลายเป็นชนวนความโกรธของครอบครัวและรัฐบาลเกาหลีใต้โซลเรียกทูตกัมพูชาประท้วงและยกระดับคำเตือนเดินทางเป็นเลี่ยงเด็ดขาดสำหรับพนมเปญและพื้นที่เสี่ยงอื่น ค่ายสแกมเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นของแก๊งอาชญากรจีน ใช้อาคารร้างหรือคาสิโนเป็นที่ตั้ง บังคับเหยื่อโทรหลอกลงทุนหรือ romantic scam รายงานระบุว่าชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อแล้วกว่า สามร้อยสามสิบ รายในปีนี้ เพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเกาหลีใต้สามารถช่วยชาวเกาหลีสองรายออกมาจากค่ายได้หลังติดกับดักนานกว่า ห้า เดือน กระทรวงต่างประเทศเกาหลีแนะนำให้ตรวจสอบนายจ้างออนไลน์อย่างเข้มงวด ห้ามโอนเงินล่วงหน้าและติดต่อสถานทูตทันทีหากสงสัย ขณะที่กัมพูชาเพิ่งจะจับกุมผู้ต้องหาหลายคน และก็ปิดค่ายสำคัญ แต่ปัญหายังไม่หมดแค่นั้น และนี่คือแผนที่ความเสี่ยงของค่ายสแกมในกัมพูชาสำหรับพลเมืองเกาหลีใต้และนักท่องเที่ยวทั่วไป สีน้ำเงินก็คือพื้นที่พึงระวังสีเหลืองพื้นที่เสี่ยงสูงที่อาจจะถูกลักพาตัวได้ สีแดงพื้นที่ไม่ควรไปเด็ดขาด อย่างไรก็ดีแผนที่ที่ออกวันนี้ไม่ได้ระบุเพียงแต่ในส่วนของกัมพูชา แต่ว่าในส่วนของชายแดนไทยที่ติดกับกัมพูชาเองก็มีคำเตือนเช่นกัน และที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ก็คือทางด้านของเพจมังกรซ่อนตัวนี่มีการเปิดเผยคลิปการลักพาตัวสุดอุกอาจแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย กลางแหล่งชุมชนที่ตำบลบงขมอมจังหวัดบงขมอมของประเทศกัมพูชา โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ พอได้ดูคลิปนี้แล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่น่ากลัวมากๆค่ะ เหมือนบางเมืองที่เขาไม่มีกฎหมาย คิดจะทำอะไรก็ทำ นี่ขนาดตามแหล่งชุมชนยังทำได้ขนาดนี้ก็ไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวกัมพูชา อาจจะไม่กล้าออกจากที่พักไปไหนแน่นอน